จากมาให้ นะครับ ช่างยนต์เนาะเช็คดูนะครับ วันนี้ก็โดนไปตัวหนึ่งนะครับบัลเล่เลย นะ อ้าวเรียบร้อยนะครับ อืม ดูเกะกะหน่อยนะครับอันนี้ดูในช่างโอ้โหนี่ทะลุลึกเลย
มีแค่ตัวเดียวเหรออันนี้
ก็น่าจะตัวเดียวเนี่ยมั้งก็ อาจารย์ถอนออกอาจารย์อาจารย์มีอะไร <laughs> ไม่มี โอ้เอาอันนี้ดูช่างนะครับวันนี้ ว่าจะ ติดได้ไหมนะครับ ปะยางบะ ทำไมทำไมเราต้องเสียบไอ้นี่ลงไปก่อนเพื่อเพื่อให้ลมไม่ออกเหรอ
ย้ายรูครับ
ขยายรูก่อนอ๋อ เราต้องเสียบเหล็กนะครับลงไปก่อนเนาะ อืมนี่ช่างเรานะครับวันนี้ ดูว่าจะรอดหรือจะร่วง
ร่วงแน่นอนครับ
เอาหรือเอาอาจารย์ทะลุน็อต น็อตเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สิบหรอ
ดึงเลย
ดูนะครับตัวโจรตัวนี้มานะครับโอ้โห มิดเลย ว่าอายุอย่าง ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ต้องใช้แรงหน่อยเนาะ ดูต้องใช้แรงหน่อยนะครับ หมดแรงหมดแรงหมดแรงไม่ค่อยออกกำลังกายอย่างเงี้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บนายช่างคนที่สองนะครับ ดูว่าจะได้ไหมปึ๊บ ปึ๊บ อืม ต้องใช้แรงนะครับ
พอแล้วก็ได้ตัว ดึงออกเลย
เอาจนเชื่อว่า
เอาไว้ให้สุดไหม
เออดึงออกเลยพอดึงออกเลย
ชึบ แมปนี่ เรียบร้อย
ไม่ต้องตัดออกครับ
เอาไว้อย่างนี้เลยใช่มันไอ้นั่นละใช่ว่า วันนี้มีลมเช็คลมยังยัน ทั้งจะเช็คทั้งถ้าจะเช็ครู้สึกว่าจะกินในเหลือเกินเนาะดูน็อตก็กินเกินนุ่น
ต้องเปลี่ยนแล้วครับยางอ่ะ
ก็ คือมันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน หน้าฝนนั่นแหละ ช่วงนี้คือเอาไปซ่อมฟันหมดแล้ว ก็ถือว่าสำเร็จเนาะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับ นาวาร่า นาวาร่าตอนนี้ล้ามากๆนะครับทั้งสีทั้งเสือไปหมดแล้วนะครับ รถคู่บุญเนาะ มูลแม่ วันนี้ในช่างค่อนข้างเยอะนะวันนี้ นะครับจะสลับดอกยางนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ไหวไหมครับไหวไหมครับในช่าง <laughs> ไหวไหมครับ
เออผมยอมแพ้ว่ะ ไม่เกี่ยวอะไรปอ
อ้าวเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม